อั่งเปาต้องเอาไง มันแพง หนึ่งคำละหน่วยเจ็มฟันมากอกมันแพงคำละหน่วยกว่า
อันก็ได้
สวัสดีจ้า มือเนี่ยอีหละมากกับอังเปาจ้าสิภาพพ่อแม่พี่น้อง กินแกงเห็ดเผาะจ้ะของแซ่บหาอยากหามปลามื้อนี้สมัยสิเอาของแซ่บให้อังเปาซิมเบิ่งจ้ะอังเปาเฮ็ดเนี่ยภาษาเหนือเอิ้นว่าหยัง
ฮ้องว่าเห็ดถอบเจ้า
บ้านสมัยเอิ้นเห็ดเผาะ
ฮ้องจะได้กำลังเหมือนกันเนาะ
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้าอาหารป่าหายากเหมือนเฮาเห็ดถอบเห็ดเผาะอันเดียวกันจ้ะอังเปาหิวเข้าไป
หิวแล้วเจ้า ป้าไปกินกัน
ป่ะ
มาเจ้าบะหมี่ไปเด้อมากินข้าวกันเจ้า
ปอสิเห็ดเผาะมึงดู อืม อืม อังเปาต้องเอาไง มันแพงหนึ่งคำละหน่วยเจ็มฟันมากอก มันแพงคำละหน่วยกว่า
อันก็ได้ อีกะ
แม่แล้วจ้า อืม อืมแกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำแล้วเจาะยำแตกเปาะเปาะดังเปาะเปาะ
ทำไมอู้ดีดี
อู้ดีแล้วอังเปา อืม อืม อังเปาสดน้ำหอมสดไม่เสียงเด้อ อืม อืม
ฮะไอ้บอกว่าคำนักแกงอันนักใจนักกว่า
เอ้ากะว่าแม่นบ่เห็นเนาะ เห็นดูจีสัน บ้านผมมันขนมแซ่บแซ่บเลย
ตามนักแกงสมัย
อืม
อร่อย เห็ดทำหมอเจ้า อ่อนๆเลยเจ้า เสียงดังกุ๊กกุ๊ก แป๊ะแป๊ะในปาก
นี่จ้า เห็ดเผาะจ้า
ข้าวเจ้า
แซ่บๆจ้า
จำเองจำเจ้า
อืม อังเปอร์แซ่บบ่ล่ะ
รับขนาดเลยเจ้า
วันนี้หน่อยช่องสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า
มาป้ากันใหม่เลยเจ้าขอบคุณเจ้า